เอานับเอาเคมีกี่ตัวเอาดูแล้วนี่
หนึ่งสองสามห้าหก
1 2 3 4 5 6 7
สี่หกเจ็ดเก้า 10
8 9 10เก่งจังเลยพูดแล้ว ใครนับเก่งแท้
คุณน้องขวัญ
ไหน ตัวอะไรเนี่ย
ของกา
ฮะตัวอะไรนี่ ฮะ นี่นะเนี่ยดูรูปนี่
น้องขวัญ
ใช่ไหมน่ะ
น้องขวัญ
ใช่ไหม
อุ้ยเจ๊
ไหนขี่นับเริ่มมีกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
1 2 3
ห้าหก
4 5 6
สามห้าหกเจ็ดเก้า 10
7 8 9 10ใครนับใครนับเก่งจังเลยเร็ว ใครนับ
อุ้ยเจ๊
ไหน
เจ๊เจ๊กองกว่า
ไหนขี่ ไหนมีกี่ตัวนั่น
นี่นี่นี่เจ๊
ไหนมีกี่ตัว
เจ๊เจ๊
ฮะ
กองกว่า
ไหนนับให้ดูเร็วไหนนับให้ดูเร็ว
น้องขวัญ
ไหน ไหนตัวอะไรเอาวางลงวางลงวางลง
น้องขวัญน้องขวัญน้องขวัญ
เดี๋ยววางลง ไหน เอาวางลงลง
ไก่ลูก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 
ไหนมีกี่ตัวลูกนับนี่
โอเค หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ไหนเอาไหม ไหนมือออกก่อนลูกมือออกก่อน ไหนว่ายขี่หายแล้วนั่นเห็นไหม เดี๋ยว นี่ไง นี่ถือแบบนี้ถือแบบนี้
แบบนี้
ถือ นี่ถือแบบนี้ เอานับมีกี่ตัว
หนึ่ง
นับเร็ว1
หนึ่ง
2
สองสาม
3
ห้าหกเจ็ดเก้า10
4 เก่งจังเลยมองกล้องมองกล้อง เลข4หายไปไหน เลข4ล่ะ ไหนนับเร็วนับในนู้นหน่อย นี่นับนี่มองกล้องดามองกล้องดา
ไม่โอเค
มองกล้องดาเร็ว มองกล้องดานับนับ
โอ้ยเจ
นับเร็วนับให้ดูหน่อยเร็ว
เจ
กี่ตัวนับ นี่นับ1
หนึ่งสอง
3
สาม
4
ลูกแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป ไหนนับให้ดูก่อนเร็วได้กี่ตัวนะ
โอ้ย
ไหนได้กี่ตัว
แป๊บนึง โอ้ย
ไหนอยู่ไหนล่ะหายจอยนานนี่อยู่นี่